การดำริมันคือแบบใช้จิตเลยนะ
อืมใช้เป็นสื่อเฉยๆใช้เป็นการดำริชั่วคราวออกไป เพราะถ้าไม่ดำริแล้วอานุภาพก็ไม่ออกต้องใช้การดำริ
วิบากมันจะออกได้ไง
ก็วิบากมันก็คลายตามที่ให้ไป เราไม่ได้พุ่งไปเราคลายช่วยจบช่วย นั่นคือมันจะคลายทั้งวิบากเราก็วิบากสังไปพร้อมกัน แค่ใช้จิตที่มีอยู่เป็นสื่อ
สิ่งที่ประสิทธิ์ประสานไว้ก็แบบมันก็คลายไปเอง
ใช่ วิบาก จะกับหมู่หนึ่งเหล่าใดก็ตามก็โปรดอย่างเดียว คือไม่ต้องไปพยายามจะดิ้นหนีดิ้นสู้เลยจะไปแก้ไขอะไรคลายช่วยจบช่วยไป
ตอนสวิตวิชาทั้งหลายมันต้องทรงสมาธิทรงฌานอะไรเงี้ย
อืมใช่มันต้องใช้กำลังสมาธิกำลังฌาน กำลังตบะทั้งหลาย มันก็เป็นกรรมตกค้าง
แบบทุกอย่างเลย
อืมทุกอย่างมันจะได้ไม่ต้องไปแบ่งแยกอะไร จะไม่ต้องไปสารวนไปคอยแก้คอยผูกคอยแก้อะไรอีก คือไปพร้อมกันทั้งหมด ใส่การดำริออกไปเพื่อโปรดแล้วก็มันก็ชดเชยชดใช้ในวิบากกรรมที่เคยทำมาด้วย ไปพร้อมกันทั้งหมด ทำมาทุกอย่างมันก็ทำให้ไม่มีความแตกต่างระหว่าง วิบากเราวิบากสรรพสิ่งวิบากลูกหลานอะไร คือเสมอเหมือนกันมันจะไม่มีการดิ้นหนีดิ้นสู้อะไร
บะทุกอย่างแบบแบบไม่ไม่เอาไม่อะไรอย่างเงี้ย
อืมไม่ทิ้งไม่เองไม่ไม่เอาไม่ คือก็ดำริชั่วคราวดำริโปรดทั้งหลายก็ชั่วคราวหมดนุสติชั่วคราวหมด
ต้องแบบไม่ที่ไม่ไม่ไม่เอาไม่
อืมอย่างนั้นเลย ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะกลายเป็นการขับเคี่ยว
อันนี้ต้องต้องแบบแค่ไม่อย่างเดียวเหมือนแบบมันก็ เหมือน คล้ายๆคล้ายๆฌานอย่างเงี้ย
มันก็ อืมมันไปมันไปอยู่ตรงนั้นแค่ตรงนั้น
อืม ต้องแบบ ไม่ไม่เอาไม่เลย
อืม นั่นแหละ
มันแค่ไม่อย่างเดียวมันมันมันแค่ drop อะไรอย่างเงี้ย
อืม
มันแบบมันวิบากเริ่มตบะฌานญาณไป ไม่ไม่เอาไม่อย่างนี้ไปเรื่อย
ไปเรื่อยๆมันหนีทิ้งไป มันจะได้ไม่มีตัวไปคอยอยู่กับ การโปรดการนุสติอะไร
มันไปไปไปหยุดไปคาตรงไหนก็ดำริตรงนั้นไป
อืม
ดำริแบบ
มันหนีถอยมาเลย
เรื่อยๆ
อืมเรื่อยๆเลย แต่นั่งคลายก็ทิ้งคลายเองกัน ต้องมาอยู่กับอะไร
มันต้องต้องใช้ประโยคแบบล้างประโยคนะ
อืม
แบบว่า
ใช่
เลือกฝั่งไหนไม่ได้อย่างนี้
เรื่องฝั่งไหนไม่ได้เลย งั้นมันเป็นปัญหาขึ้นมาทันที
เลือก
ปัญหาเลือกข้าง
ถ้าคิดว่าจะทิ้งต้องทิ้งมันต้องทิ้งทั้งไม่ทิ้งอย่างนี้ไหม
ใช่ เดี๋ยวตัณหามันจะไปปรุงแต่งแล้วก็ขับเคี่ยวเอา
สาธุสาธุสาธุ
เราชั้นภูมิในส่วนในทั่วกันสองสองสอง